มาต่อกันค่ะคุณผู้ชม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ร่วมมือกับองค์การต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยค่ะ ลงนามนะคะ ข้อตกลงคุณธรรมในโครงการก่อสร้างอาคารโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ โดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้จัดพิธีลงนามข้อตกลงคุณธรรมความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างโครงการก่อสร้างอาคารโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หลังที่ 2 ค่ะ โดยการนำของดร.ดำรงศรีพระรามรักษาการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ร่วมลงนามในข้อตกลงคุณธรรมกับตัวแทนจาก ACT นำโดยนายนพดลใจซื่อและทีมผู้สังเกตการณ์ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้าง โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากภาครัฐ ภาคประชาสังคม และผู้บริหารมหาวิทยาลัยเข้าร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ การลงนามข้อตกลงคุณธรรมในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่จะทำให้ทุกกระบวนการในโครงการเป็นไปอย่างความโปร่งใส คุ้มค่าและตรวจสอบได้ พร้อมเป็นต้นแบบของการบริหารโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มีมาตรฐานและความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
โครงการก่อสร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่นี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับที่จะช่วยขยายโอกาสทางการแพทย์ รองรับการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ และยกระดับบริการสาธารณสุข ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญของมหาวิทยาลัย ในการเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ และการวิจัยด้านสุขภาพ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หลังที่ 2 นี้ครับจะตั้งอยู่ในเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนี่เอง ภายใต้การดูแลของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาการศึกษาด้านการแพทย์และบริการทางสาธารณสุขของมหาวิทยาลัย โดยมีเป้าหมายครับในการขยายขีดความสามารถของสถานพยาบาล เพิ่มจำนวนเตียงรองรับผู้ป่วย และสนับสนุนการเรียนการสอนแพทย์เฉพาะทางที่มีมาตรฐานที่สูงขึ้นครับ
ในส่วนของงานด้านงบประมาณค่ะโครงการนี้ใช้งบประมาณนะคะรวมแล้วค่ะนะคะกว่า 2,859 นะคะก็คือประมาณสักประมาณ 2,800 ล้านนะคะก็ครอบคลุมพื้นที่ก่อสร้าง 84,096 ตารางเมตรค่ะใช้ระยะเวลาการดำเนินงานอยู่ที่ประมาณ 1,500 วัน ปัจจุบันอยู่ระหว่างการปรับปรุงรูปแบบการรายงานการก่อสร้างให้เป็นไปตามนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเมื่อเสร็จแล้วจะมีการประมาณราคากลางใหม่ โรงพยาบาลแห่งนี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของมหาวิทยาลัยในการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ตอบสนองความต้องการของประเทศและโดยเฉพาะช่วงที่ประเทศไทยต้องเตรียมรับมือกับสังคมผู้สูงวัยและโรคอุบัติใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตและยังช่วยให้มหาวิทยาลัยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และการวิจัยด้านสุขภาพระดับภูมิภาคอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะที่ทางของเราจะมีเรื่องการแพทย์เพิ่มเติมอีกหนึ่งพื้นที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นที่พึ่งพิงนะคะ
นะคะ
แล้วก็เป็นการยกระดับเรื่องของสาธารณสุขของไทยด้วยค่ะ